ซื้อทุเรียนมา3 มื้อแล้วค่ะ บอกพ่อค้าว่าเอาแบบแข็งเด้อว่าซั่นพ่อค้าก็เอาแข็งให้คักบีบก็บ่ลง เอามาห่อถุงยางใส่ตู้เย็นได้3 มื้อแล้ว ก็ยังแข็งอยู่ มื้อนี้ก็เลยสิทำการลองเอามาอบใส่กับหม้อทอดไร้น้ำมันลองเบิ่ง ให้มันนิ่มเนาะมันจะ ได้กินได้บ่รอให้มันสุกในตู้เย็นแล้วเดี๋ยวสิอบด้วยเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อค่ะ นี่ลองอบเบิ่งจักพูหนึ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด สีน่ากินมากเลย เอามาอบ อุ๊ยแล้วก็นิ่มๆอู้เป็นตาแซ่บให้ อู้เอามาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะค่ะ เพราะว่ามันบ่สุกจักเทื่อ กดเบิ่งนิ่มค่ะโอ๊ยอู้นิ่มเลย กินทุเรียนอบต่อ แข็งดีนักเอามาอบ นิ่มมันเดีย